วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ในแมป Burger Game กันนั่นเอง โอเคน้องใหม่เรามาช่วยจัดเตรียมกันของไว้ก่อนดีกว่า เจ๊ทอดเนื้อไว้ให้นะ ส่วนน้องใหม่เตรียมถาดออกมาแล้วก็เอา ถาดวางไว้แล้วก็วางแป้งขนมปัง
เจ๊หนูทำยังไม่เสร็จเลยเอาทิ้งก่อนนะ
ไม่ต้องทิ้ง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 
โอเค
เราใช้ต่อได้ วางก่อน เราจำเป็นต้องมีเนื้อเยอะๆ อันนี้เสร็จแล้ว วาง ทิ้งสอง ตัวนี้ ทิ้งสาม อ่ะ ต่อไปอ่ะเข้าใหม่มาช่วยกันก่อนสิ
โอเคไปเนี่ยลองไป
วางหยิบถาด
เร็ว เอาอะไรมั่งอ่ะ
หยิบถาดแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ วาง น้องใหม่หยิบขนมปังมาใส่ตรงถาดแต่ละถาดเลย
โอเค หยิบขนมปัง ชึบ แล้วก็ใส่ถาดนี้ ชึบ
มีถาดอีกสองอันนะ
แล้วก็ ชึบ
ตรงเนี้ย ใส่ได้เลย
แล้วก็
เป็นการเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคน
เดี๋ยวก็
อ่ะ อันนี้เจ๊วางแล้วน้องใหม่อันนี้เจ๊วางแล้ว ใส่กลับเข้าไป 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 โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมดีกว่า tomato แล้วก็ ฮะ ใส่เข้าไปเลย น้องใหม่ อันนี้คือเราจัดแบบของแบบ เบอร์เกอร์ให้ลูกค้าเองเลย ไม่ใส่อะไรก็ได้ ใส่ชีสก็ได้ ใส่ tomato ก็ได้ เบคอนก็ได้ แตงกวาดองก็ได้ หัวหอมก็ได้ หมายความว่าลูกค้าเราชอบแบบไหนอะ healthy หรือว่าแบบ fast food
ฟัดพุช
fast food เหรอ ซึ่งเจ๊ใส่ผักไปเยอะมากเลย ไม่เป็นไร ไม่ทอดอยู่เหรอ
ก็นั้น ใช่
โอ้ย เปิดแล้ว เปิดแล้ว ว้าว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 
ติ้งยังเนี่ยจะติ้งเมื่อไหร่
ไหน รอก่อนสิน้องใหม่
โอ้ยติ้งแล้ว
นั่นไงติงแล้ว
เอาไว้ตรงนี้ เอาขึ้นมาแล้วก็
แล้วก็ใส่แตงกวาดอง
เจ๊ถาดที่มีเนื้ออยู่คือที่ของ
มีคนสั่งแล้วเหรอ มีคนมาแล้วน้องใหม่ เอาถาดอันนึงที่เจ๊ทำเสร็จแล้วไปวะไปส่งได้เลย อันนี้เอาไปส่งเขาได้เลย
เจ๊ถาดที่มี เนื้ออยู่คือของหนูนะหนูทำอยู่
อันไหนก็ได้
อุ้ยหนูมากิน
อุ้ย น้องใหม่
อุ้ยหนูก็มาอีกคน
<laughs> เดี๋ยวน้องใหม่มีแฝดสามเหรอ
<laughs> เจ๊มาเลยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊เห็นแล้ว
ยะ
คนดูอยากเห็นหรือเปล่าคะ
อ้าวให้เขาไปกินไปแล้ว
แล้วกัน เดี๋ยวเจ๊เอาเบอร์เกอร์ number 2 ให้น้องใหม่ number 2 number 3
คู่แฟนออกมาแล้ว
น้องใหม่เจ๊เอาเบอร์เกอร์ไปให้น้องใหม่อีกคนนึงก่อนนะ
อ้าวถาดหล่น
อันนี้ค่ะ
หยิบมาชุบ
ข้าวใหม่อร่อยไหม อุ้ยโอ้กระเด็นอีกแก
<laughs> อร่อย จ่ายเงินให้หนูเยอะเลย
อุ้ยตอนนี้ร้านเรามี77 บาท
คู่แฝดจ่ายเงินให้หนูเยอะเลยเจ๊
สงสัยเขารวย น้องใหม่เร็วเมนูมาต่อแล้ว ฝากล้างจานด้วย
เจ๊
เดี๋ยวเจ๊ไปทำต่อ มะเขือเทศ แล้วก็เนื้อ และก็ แบบนี้มันดีตรงที่ว่าคือมัน auto ใส่ขนมปังให้เราเลย เราไม่ต้องจัดเอง ไปต่อค่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เขากินอร่อยมากเลยนะแม่จานสกปรกมากด้วย โอ้ย ตก เอ้ย
แล้วก็ชีส
โอ้แขน ลูกค้ามาเยอะจังเลยฮะ ก็ที่เราตัดสินใจมาอยู่กันแค่2คนเพราะว่าพออยู่เซิร์ฟเวอร์รวมแล้วคือลำบากมากค่ะ ใช่ไหมคะน้องแม่ บางคนก็เอาของเราไปทิ้งบ้าง เจ๊ไม่สงสัยเลยว่าทำไมถาดมันหายไปอ่ะ วาง ไหนเจ๊ดูซิมีอะไรต้องสั่งเพิ่มไหมเอ่ย เนื้ออย่างแรกเลย ถาดยังโอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเจ๊สั่งเนื้อมาก่อนนะ เนื้อ โอเค เจ๊สั่งเนื้อมาแล้วนะไหม โอ้ โอ้ ไม่ <laughs> ดูสิ
ฮะ
โอ้ เนื้อ
อะไรอะ
ให้ก้อนหินมาด้วย เนื้อพุ่งออกมาเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
โอ้ นี่ไง ได้แล้ว เนื้อ อ่ะ ไหนดูสิ อุ้ย น้องใหม่รีบเร็ว รีบเร็ว
อือฮึ
ที่จริงเราก็ต้องสั่งขนมปังด้วยเนาะ แต่ไม่เป็นไร ลูกค้าขา เรามาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณหัวโล้น โอ้ กระเด็นอีกแก้ว
อ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมจานมันต้องกระเด็นด้วย ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนสนใจเกมนี้ก็มาเล่นได้นะคะ ชื่อว่า Burger Game นะคะ ล้าง ล้าง อิช wash เยี่ย สะอาดเรียบร้อย วาง เหยียบ ทึบ เปะ
เสร็จแล้วอันนี้คือที่หนูจะให้ลูกค้าเจ๊
เอาไปเสิร์ฟเขาเลย
รีบไปก่อนเร็วอุ้ยเจ๊มา
เจมาอีกแล้ว
โอ้ยมันหล่นเนี่ย
ติดกำแพงไง นั่นคือเจนะคะ
โอ้โอ้ยโอ้ย
ตรง นู้น
โอ้ยจะเอาไปให้เจ๊โอ้ยโอ้ยอย่า
<laughs> อย่ารีบ
โอ้ ยติดเก้าอี้
เดี๋ยวเข้ามาเราจะทำเบอร์เกอร์แบบ
มาแล้วเจ๊อะ
แบบอาหารเจ เบอร์เกอร์เจ เบอร์เกอร์เจ
เจ๊หมายเลข6
เบอร์เกอร์เจนะคะทุกคนเบอร์เกอร์เจไม่มีเนื้อเลยค่ะไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อ สำหรับคนเจเฉพาะเลยนะคะไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อมีแต่แป้งค่ะ ถ้าแถมชีสไปให้ด้วย1อันนะคะ แล้วก็ใส่แตงกวาดองอีกค่ะ เมนูพิเศษค่ะ vegetable เข้ามาพูดตามเจ้ vegetable
เบค อ้าวเจ๊ลูกค้าคนหนึ่งออกไปด้วย
นะ มาใครจะเป็นผู้โชคดีได้ผัก vegetable ของเรา เอาให้เบอร์ไหนดีน้องใหม่ ให้ vegetable เบอร์ไหนดี
ให้เบอร์ 7
โอเค vegetable เดี๋ยวนะเขาเคยมากินร้านเราละครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
7 ดอลโอ้พระเจ้า7 ดอลเองอะ ไม่เป็นไร ไปล้าง เสียบเข้าไป
เมื่อกี้หนูเผลอทิ้งชามไปด้วย
ใส่ เอ้าทิ้ง
หนูไม่รู้ตัว
น้องใหม่ไปช่วยฉันก่อนสิ
โอเคเก็บนะกำลังชุบ
เสียบ เสียบ ผัก
มันจะทำให้ลูกค้าหนู
ชีส
เอานี้มา เดี๋ยวก็
แล้วก็แป้งโปะ
วางไว้ เอาวางสิ
ใส่ น้องใหม่มีปัญหาเหรอ
เปล่า เดี๋ยวก็
ไป
อ้าว
ร้านกำลังจะปิดแล้ว
แล้วไปแล้
เซิร์ฟ
ว
9 ดอล โอเค ทำงานสนุกไหมคะ
สนุก
ล้างก่อน น้องใหม่ได้สงสัยจังเลยให้เกิดลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะในถังขยะ
มีไฟ
หรอเราให้ทุกคนดูดีกว่า
จากกูจี้
หนึ่งทุกคนเตรียมพร้อมนะคะ ทำไม เอางี้ดีกว่าเราจบคลิปตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ เพื่อเป็นการจบคลิปที่ดี
เดี๋ยวมานั่งเจ้หนูขอทำนี้ก่อน
เพื่อเป็นการจบคลิปที่ดีนะคะทุกคน
เดี๋ยวเจ้เอาตูดมาตรงนี้
เราจะ <laughs>
<laughs> เจ๊
ลงไปในไฟ fire นะคะ ที่น้องใหม่บอกเดี๋ยวดูซิมันจะเป็นไฟขนาดไหนมันจะไฟไปไหน
นี่เจ๊
แต่อ๋อ อันนี้คือเวลาที่เหลือใช่ไหม
มันจะทำแต่แปลงแปลงแปลง
แป๊บน้องใหม่เจ๊ขอปิดไฟก่อน ปิดไฟตรงหน้าร้าน แล้วก็ตรงนี้ด้วย
โอ้เจ๊มองไม่เห็น
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เปิดตรงนี้ก่อนก็ได้
เจ๊ดูหนูทำ
อันนี้คือค่าเงินที่เราต้องจ่ายนะคะ
เจ๊ดูหนูทำ
อะไร
เจ
<laughs> เอาไปส่งลูกค้าให้
ชีส เจ๊ชีส
น้องใหม่ น้องใหม่เอาแป้งโปะไปแล้วอ่ะ
เอาชีสให้คนนี้ก็ได้
5 บาท
เอาชีสให้คนนี้กินก็ได้
5 ดอลสิ มา
เอากินชีสไปค่ะ
ทุกคน
อ้าวไม่กินแล้วค่ะ
จบวันแล้ว ยังไม่เจ๋ง ทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
เจ๊เจ๊เราไม่เห็นเดินไม่เห็นเลย
ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บา
บ๊ายบาย
ย
เข้ามาลงไปในไฟพร้อมกัน ไฟ ลงมา
ไหนอยู่ไหน